สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมอาจารย์รุต ซอย ไม่ใช่ซอยยิกยิก แต่เป็นซอยทราย คือจบจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ด้านปฐพีวิทยาเกี่ยวกับดินกับปุ๋ยโดยตรงเลยนะครับวันนี้ผมพามาที่ อำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับมาดูทุเรียนต้นอายุประมาณสิบปีพันหมอนทองครับตอนนี้ ดอกออกเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับดอกเป็นมะเขือ พวงเล็กกับมะเขือพวงใหญ่แล้วนะครับอีกไม่เกิน อาทิตย์กว่าๆนี่ก็จะเริ่มบานนะครับสามารถผสมสามารถปัดได้แล้วฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อเติมอาหารให้นะครับไม่ว่าจะทำให้ดอกเนี่ยแข็งแรงเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะครับเราวันนี้เราจะใส่ปุ๋ยดาวอากาศขนาดนี้นะครับแปลงนี้จะเน้นนโยบายว่าใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งวันนี้จะใส่ประมาณแปดขีดต่อต้นนะครับปุ๋ยดาวอากาศเราใช้สูตรหก สี่สิบ ซึ่งตัวหน้าจะต่ำนะครับ จะเน้นที่ตัวหลัง จะเน้นที่ตัวหลังส่วนตัวกลางเนี่ย พอนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับตัวฟอสฟอรัสเนี่ยแปลงนี้ใส่แปด ยี่สิบสี่ไปสองครั้งแล้วฉะนั้นเหลือเฟือนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ สำหรับทุเรียนเนี่ย ตัวฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับตัวกลางเนี่ยนะครับ พืชเนี่ย จะใช้ตัวแรกอ่ะคือไนโตรเจนเนี่ย มากกว่าถึงห้าเท่า และก็ใช้ตัวโพแทสเซียมเนี่ยตัวหลังเนี่ยนะครับมากกว่าตัวฟอสฟอรัสถึงแปดเท่าฉะนั้นสูตรนี้หก สี่สิบ นะครับช่วงนี้สบายเลยที่เหตุต้องใส่หก สี่สิบเนี่ย เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ ใบ แตกออกมาอีกนะครับกดใบด้วยแต่เน้นตัวท้ายนะครับ เราจะใส่นะครับแปลงนี้เนี่ย ประมาณแปดขีด ตอนนี้ปุ๋ยดาวอากาศแตกต่างกว่า ปุ๋ยเคมี ในท้องตลาดอย่างไร ปุ๋ยดาวอากาศนะครับเป็นนวัตกรรมนะครับก็คือ เป็นปุ๋ยเคมี ที่เราเอาแม่ปุ๋ยมาบวกกับสาร แร่ภูเขาไฟ ไคนอปเตโรไลท์ คุณภาพสูงจากรัสเซีย คุณสมบัติเด่นของ แร่ภูเขาไฟที่บวก มีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง นะครับเป็นอะมิโนโพลิเมอร์ เมื่อเราใส่ลงดินไปแล้วนะครับเมื่อเจอการรดน้ำอย่างนี้นะครับ หรือฝนตกลงมาเนี่ยมันจะขยายตัว นะครับเหมือนกับฟองน้ำฉะนั้นมันจะทำให้ดินโป่ง โครงสร้างดินจะดีขึ้น ราก ก็จะกลับมาแข็งแรงเพราะหนึ่งดินโป่งปุ๊บอากาศลงได้น้ำลงได้ ปุ๋ยลงได้ ฉะนั้น ต้นทุเรียนก็กลับจะมาฟื้นแข็งแรง ข้อที่สองครับ ตัวปุ๋ยดาวอวกาศเนี่ยมีแร่ภูเขาไฟ เป็นประจุลบ ประจุลบเนี่ยพอใส่ลงไปในดินมันจะไปผลักกันนะครับลบเจอลบดินก็เป็นประจุลบมันจะทำให้ แร่ธาตุอาหารรองแร่อาหารอาหารรองแร่อาหารหลักบางตัวโดยเฉพาะโพแทสเซียมไนโตรเจนนะครับอลูมิเนียมนะครับ ที่เป็นประจุบวก หลายๆตัวเนี่ยหลุดออกมา ก็จะให้ละลายปุ๋ยเก่าออกมานะครับจึงทำให้ดินเนี่ย ก็ จะไม่แน่นนะครับเพราะเราใส่ปุ๋ยสะสมไปเรื่อยๆโดยเฉพาะแปดยี่สิบสี่ ข้อที่สาม เมื่อปุ๋ยเก่าละลายออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ ค่าความเป็นกรดนะครับของดินเนี่ยลดลงนะครับจากกรดจัดซึ่งไฟท็อปจะชอบมากนะครับเพราะมีปุ๋ยสะสมอยู่เนี่ยเมื่อปุ๋ยไม่ละลายออกมาพืชนำไปใช้ได้นะครับมันก็จะทำให้ค่าความเป็นกรดเนี่ย ลดลงนะครับก็กลายเป็นกรดอ่อนๆนะครับโดยเฉพาะอยู่ช่วง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนี่ยซึ่งทุเรียนชอบในการออกดอก และข้อสุดท้ายข้อที่สี่มันจะมีลิก้าซิลิก้าสูงมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแร่ภูเขาไฟไคนอปติโลไลท์เนี่ยซิลิก้าจะเป็นตัวที่สร้างรากมโหฬารเลยรากจะออกให้ปึ๊บเลยเนี่ยใส่ไปประมาณเนี่ยรดน้ำไปนะครับไม่เกินสิบห้าวันไปคุยดูครับรากจะออกมาขาวเลยเมื่อรากเยอะกินอาหารได้เยอะดูดน้ำได้เยอะดูดอากาศได้เยอะพืชก็จะทำให้ ส่งผลต่อดอกนะครับมะเขือพวงที่ออกดกมากเลยนะครับ มันก็จะทำให้ คุณภาพในการผสมก็ดีนะครับดอกก็ไม่หลุดร่วงเพราะมีอาหารเพียงพอ ฉะนั้นนะครับ ปุ๋ยดาวอากาศก็คือเอาแม่ปุ๋ยเคมีมาบวกกับแร่ไคนอปติโรไลท์แร่ภูเขาไฟนะครับ จุดหนึ่งที่ปุ๋ยดาวอากาศแตกต่างกว่าร้องก็ต้องกินเช่นเดียวกันครับพืชก็ส่งสัญญาณการแลกเปลี่ยนประจุมา พอ ต้องการเพียงพอปุ๊บ แร่นี้ก็หยุดปล่อย ปุ๋ยออกมาเขาเรียกเปิดปิดได้เหมือนกับตู้เย็นฉะนั้นปุ๋ยจะไม่มีการสูญสลายไปกับแดดนะครับ หรือไม่กับถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะถูกชะล้างลงไป นะครับใต้ดินนะครับหรือไม่ก็ชะล้างไปตามที่ที่มีเนินนะครับ อันนี้ไม่เพราะแร่ภูเขาไฟเนี่ยมันจะขยายตัวและเก็บปุ๋ยไว้ ระบบเปิดปิดเหมือนตู้เย็นอยากกินเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นฉะนั้นไม่ต้องใส่บ่อยและอยู่ได้นานนะครับฉะนั้น ฝากไว้นะครับปุ๋ยดาวอากาศเป็นปุ๋ยเคมีที่บวกแร่ภูเขาไฟ ในกระสอบเดียวกันไม่มีดินปนเลยใช้แร่ภูเขาไฟไคนอปติโลไลท์เป็นฟิลเลอร์ล้วนๆนะครับจะไม่มีดินปนนะมีเคมีและแร่ภูเขาไฟ ฉะนั้นปุ๋ยลูกนี้จะเพิ่มผลผลิตทุเรียนและแก้ปัญหาโรคไฟทอปในกระสอบเดียวใส่บ่อยๆก็เหมือนปรับปรุงดินปรับปรุงโครงสร้างดินไปเรื่อยล้างดินไปเรื่อยๆลดกรดไปเรื่อยๆนะครับจะทำให้ยิ่งใส่โครงสร้างดินก็ยิ่งดีนะครับโดยช่วงนี้นะครับ ใส่ไปเลยครับหก สี่สิบแปดขีดนะครับสังเกตนะครับโอ้โหดอกนี่เยอะเลยครับอ่าเข้ามาดูหน่อยนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับอีกไม่เกิน อาทิตย์กว่าๆเนี่ยก็จะบานแล้วนะครับเนี่ยครับฉะนั้น ติดดกมากนะครับฉะนั้นธาตุอาหารต้องการให้เพียงพอถ้าไม่เพียงพอนะครับดอกมันก็จะ <coughs> จากที่เขียวๆมันก็จะซีดๆนะครับแล้วก็จะหลุดร่วงนะครับฉะนั้นต้องใส่ให้เต็มที่นะครับอ้าวหวานเลย ปุ๋ยดาวอากาศนะครับแปลงนี้ใส่ไปเลยแปดขีด ต้นนี้นะครับ ประมาณสิบปีหมอนทองปีนี้ออกเยอะนะครับปรุงเอง นะครับใส่ไปแล้วไม่ต้องกลัวเป็นตู้เย็น ไม่ พอถูกน้ำก็จะละลาย โดยมี แร่ภูเขาไฟห่อหุ้มเนื้อปุ๋ยไว้